ก็จริงๆแล้วในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ ถ้าเราจะดูนะครับ ก็จะมีเรื่องต่างๆมากมายเลยนะครับ ในช่วงโควิด -19 นี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนะครับ <laughs> มีเรื่องขำๆวันนั้นพอดีมีเพื่อนเขามาแซวเล่นนะครับ เขาบอกว่าช่วงนี้นะครับเขาไปไหนเนี่ย เป็นอะไรที่แบบมีค่ามากเลยนะครับเขาบอกไปไหนก็มีคนแบบเหมือนกับอยากจะรู้จักท่านนะครับ เพราะว่ามีค่าแบบค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันค่ารถค่าเงินค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้านค่าอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับ บางเดือนก็อาจจะชะลอการชำระก็อาจจะ มีคนติดต่อมาหานะครับ ก็เหมือนกับฮอตเลยนะฮะในช่วงนี้นะครับ แต่จริงๆมันขำไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสนะครับ แล้วก็บางทีนะฮะหมุนเงินก็ลำบากจริงๆนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ต่างๆเป็น ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็บางทีการหมุนเวียนเงินของเราในแต่ละวันนี่ก็เป็นอะไรที่ เหนื่อยนะฮะก็จริงๆแล้วเห็นใจทุกๆท่านเลยนะครับ เพราะผมเองก็ได้รับผลกระทบหนักเช่นกันนะครับ แต่ว่า อย่างสถานการณ์รายการวิทยุเนี่ยได้รับผลกระทบมาก่อนที่จะเกิดโควิด -19 อีกนะครับ แล้วพอมาเกิดโควิด -19 ก็เหมือนกับเป็น double เลยนะครับ double standard เลยนะครับ ก็คือเพิ่มจากที่ลำบากอยู่แล้วก็ลำบากเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องเฉือนเนื้อนะครับ เพื่อความอยู่รอดก็เฉือนจนไม่รู้จะเฉือนยังไงแล้วนะครับ เพราะว่าก็เฉือนไปจนหมดแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะครับ บางครั้งนะครับ มันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้เกิดนะครับ มันก็จะมาเกิดขึ้นประเดประดังในช่วงที่เรากำลังเกิดวิกฤตนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกับ เป็นไซเคิลนะฮะเพราะว่าบางทีเรากำลังชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่แล้ว แล้วเราก็คิดว่าเงินก้อนก๊อกสุดท้ายของเราเนี่ยนะจะพอ ชะลอได้อีกสักนิดนึงแต่มันก็มีเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบอีกทำให้เงินที่เรามีหมดไปอีกเสร็จแล้วเราก็จะหาเงินได้ยากขึ้นนะครับ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงบางครั้ง บางทีผมก็น้อยใจ ในโชคชะตาเหมือนกันนะครับ บางทีเนี่ยนะฮะว่าเวลาเราจะแบบหยิบยืมใครเราก็ กลัวนะครับ แล้วก็กลัวถูกปฏิเสธด้วย แล้วก็กลัวที่เราจะไม่มีปัญญาไปชำระคืนได้ด้วยข้อ2นะครับ และข้อ3เราก็กลัวเสียความรู้สึกด้วยนะครับ กลัวทำให้คนที่ไม่ให้ก็เสียความรู้สึก เราจะให้ก็เสียความรู้สึก เราไม่มี เวลาชำระคืนก็เสียความรู้สึกก็หลายๆต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ประเดประดังเข้ามาในช่วงวิกฤตช่วงนี้นะครับ แล้วยังไม่ทราบว่าจะสามารถกู้สถานการณ์นี้ได้ยังไงเลยนะครับ เพราะว่า เราอย่างที่เคย เรียนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบนะครับ อาจจะเป็นเรื่องซีเรียสนะครับ อย่างเช่นเรามีหนี้อยู่100 บาท เราใช้จ่ายวันหนึ่งประมาณ10 บาท บางท่านก็แนะนำว่าเอ้ยคุณฮาวควรจะต้องประหยัดนะเหลือ8 บาท7 บาทแต่ว่าหนี้100 บาทเราก็ยังไม่สามารถที่จะชำระคืนได้ถึงแม้เราจะใช้อย่างประหยัด มันก็จะช่วยได้บาท2 บาทซึ่งถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นมากแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะมาชำระหนี้100 บาทที่เป็นหนี้ก้อนใหญ่ได้เหมือนกับเราสลัดหนี้ก้อนใหญ่ตรงนี้ออกไปไม่ได้เราจะต้องทำยังไงก็มานั่งคิดหนึ่งก็ต้องหารายได้เสริมหารายได้เพิ่มซึ่งสถานการณ์ต่างๆก็จะเป็น มันก็จะเหมือนกับวนลูปกลับมาที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราจะประหยัด เราประหยัด แต่ว่าเราก็ไม่มีรายได้เสริมเข้ามา ไม่มีรายรับเข้ามา ก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อย stable นะฮะ ก็เหมือนกับไม่ค่อยเสถียรนะฮะ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นวิกฤตใหญ่เหมือนกันนะครับ บางครั้งก็คิดจนไม่รู้จะคิดยังไงแล้วนะครับ คิด ค้นหาข้อมูลต่างๆที่เคยเรียนมาไม่ว่าจะเป็น SWOT analysis 4P Price Place Product Promotion อะไรต่างๆ หรือการกระทำอะไรต่างๆ ซึ่งก็อาจจะต้องกลับมาย้อนดูถึงจุด แข็งของเราว่าเราเป็น <laughs> มีจุดแข็งยังไง เราจะทำยังไงให้มันผ่านสถานการณ์ที่เราวีคที่สุดของเราจุดอ่อนของเราไปได้ มีโอกาสไหมที่เข้ามา หรือว่าถ้ามีสถานการณ์ที่เข้ามาแล้วทำให้เราเสียโอกาสไหมหรืออะไรต่างๆ ก็จะต้องเอามา วิเคราะห์ตลอดนะครับ แต่ว่าบางอย่างมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ เพราะปัญหาคือมันมีมูลค่าสูงกับการต้องชำระหนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็กลับมาย้อนดูว่าสิ่งไหนที่เราต้องเฉือนออกไปก่อน ซึ่งเราก็เฉือนนะฮะในช่วง วิกฤตเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ แม้ว่าเราอยากจะเฉือนนะฮะแต่บางอย่างเราก็เหมือนกับถูก เหมือนกับ double อะฮะสมมติว่าเราต้องการขายสินค้าชนิดหนึ่งปกติอาจจะได้ราคาเท่านี้ แต่พอมาช่วงในสถานการณ์อย่างนี้ ก็ยิ่งขายได้ราคาที่ไม่ได้ตามที่เราต้องการด้วย แล้วก็ถูกกดราคาลงมาอีก เพราะว่าผู้ซื้อก็อาจจะซื้อในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาด 40% 50% เพราะว่าเขาก็ต้องไปทำกำไรต่อ ซึ่งบางครั้งเราก็ต้องเฉือนเนื้อ แต่เฉือนไปเฉือนมาก็หมด ก็กลับมาสู่จุดเดิม บางท่านก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณต้องประหยัดนะ คุณต้องใช้เงินอย่าง พยายามลดค่าใช้จ่าย ซึ่งเราก็พยายามลดอยู่แล้วนะครับ ปกติที่ผ่านมา แต่มันก็ยังไม่สามารถชำระหนี้ก้อนใหญ่ได้ ที่มันเกิดหนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ สะสมมาสะสมมานะครับ แต่ว่าเป็นสะสมในมูลค่าหนี้มากกว่าสะสมในมูลค่ารายได้นะครับ แล้วก็มันก็จะย้อนกลับมา และบางครั้งนะฮะอย่างผมบางทีผมก็รู้สึก ไม่รู้จะดีใจดีไหมนะครับ บางทีเราก็บางที มีคนรู้จักหลาย ๆ ท่านก็มาถามคุณเฮาเป็นยังไงบ้างเราก็ช่วงนี้เราลำบากนะอะไรเงี้ยอุ้ยคุณเฮารวยอยู่แล้ว อะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยนะงั้นนะฮะหนึ่งก็คือถ้าเรามองในแง่ของว่าที่เขาบอกว่าเรารวยอยู่แล้วหนึ่งเขาก็อาจจะมองว่าเรารวยจริงนะเราหรือว่าเราเคยรวยหรือเปล่าหรือเรารวยสองเขาอาจจะเหมือนกับไกลๆว่าเฮ้ยอย่ามาหาฉันนะ เพราะว่าคุณรวยอยู่แล้ว คุณยังไงคุณก็มีช่องทางของคุณนะอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ค่อยๆหาวิธีของคุณไปนะฮะแต่บางครั้งเราเอ่ยปากบางทีเราก็ อย่างมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยสอนผมนะครับ ว่าสมมุติว่า เราเอ่ยปากไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ายืมเงินแล้วเนี่ยนะฮะโอกาสที่จะเสียเพื่อนก็มีนะครับเพราะว่าอย่างบางครั้งเนี่ยนะฮะก็เราก็เดือดร้อนอยู่แล้วแต่บางทีก็มีคนรู้จักท่านก็เดือดร้อนกว่าท่านก็มาขอให้เราช่วยบางครั้ง การที่จะไม่ให้ก็กลัวเสียเพื่อนการที่จะให้ก็กลัวเสียเพื่อนเหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่ให้แล้วก็ไม่สามารถชำระคืนเราได้ซึ่งเราก็เดือดร้อนอยู่แล้วแต่เราก็เห็นแก่ ความผูกพันให้ก็ยิ่งเดือดร้อนหนักแล้วก็ไม่สามารถชำระคืนได้เราก็ได้รับผลกระทบอยู่แล้วเราก็ยิ่งได้รับผลกระทบมากขึ้นเหมือนกับเราไปแบก ภาระของคนอื่นเพิ่มขึ้นในขณะที่ตัวเองก็มีภาระอยู่แล้วก็เป็นอะไรที่ประเดประดังเข้ามาในช่วงนี้นะครับพอพูดถึงในเรื่องของการชำระหนี้หรือว่าการประนีประนอมผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าแต่บางครั้งก็ใช่ว่าการประนีประนอมจะสำเร็จทุกรายนะครับก็ต้องอยู่ที่พื้นฐานด้วยแล้วก็อยู่ที่ มูลค่าทรัพย์ด้วยอยู่ที่อะไรต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าก็สามารถที่จะช่วยได้ในระยะเวลา3เดือน6เดือนเพื่อต่อลมหายใจให้เราในการเจรจาเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีในการลอง เจรจาดูประนีประนอมเผื่อจะได้ลดดอกเบี้ยลงได้ลดเงินต้นลงพักการชำระหนี้ลงมาเพื่อ ใช้เวลาในช่วง3เดือน6เดือนในการ หาช่องทางในการดำเนินการต่อไปอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะผมก็เป็นคนที่ขาดกำลังใจเหมือนกันนะครับในบางทีก็คิดจนบางทีก็ไข้ขึ้นนะครับไม่สบายแต่มันก็เป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะพยายามเอกนอหมายถึงว่า ช่างมันช่างมันแต่สุดท้ายแล้วอีกวันหนึ่งเราก็ต้องมาเจอปัญหาอีกนะฮะเพราะว่าในเมื่อค่าใช้จ่ายบิลต่างๆก็ยังส่งมาเก็บเราอยู่ใช่ไหมครับหนี้สินต่างๆก็ยังตามมาในขณะที่รายได้ค่อนข้างไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงในช่วงที่ผ่านมาเงี้ยนะครับแม้ว่าเราจะประหยัดลงแล้วแต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะมาเหมือนกับบางทีนะฮะมันเหมือนกับมีหนามอยู่ในอกนะครับเราดึงยังไงก็ยังไม่ออกสักทีนะฮะมันเหมือนกับมันอยู่เข้าไปลึกเราเอาเข็มไปเขี่ยยังไงก็ยังเขี่ยไม่ถึงไอ้ตัวหนามที่มันเจาะลึกเข้าไป ในตัวเราอย่างเงี้ยยกเว้นว่าต้องมีเราก็หวังพึ่ง โอกาสหรือว่าอาจจะถูก ฉลากกินแบ่งรัฐบาลแต่มันก็เป็นโอกาสน้อยนะฮะบางที <laughs> ซื้อลองซื้อดูนะฮะก็อาจจะไม่หนึ่งตัวก็อาจจะไม่ถูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีเราก็ไม่มีโอกาสเหมือนกันนะครับ